Thunder ไม้เดียวไม่เกิน ห้า นาที ฟาดไปหลักหมื่นเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ทำได้ครับ ไปเที่ยวกับลูกผมก็สามารถมีเวลาแค่ไม่เกิน ห้า นาทีทริปนี้เที่ยวฟรีเลยครับเพื่อนๆ ติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลย
เดี๋ยวเวลาสิบห้าวินาทีนะครับ เฮ้ยทำไมดีอย่างนั้นนะลูก ลงมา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  เฮ้ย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  หกห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้โหวินนะครับ อือหือ
ตัวนี้น่าเป็นตัวใหญ่ แต่ผมสามารถเป็นตัวใหญ่ตัวประมาณ แต่ผมเป็นตัวสีแดง
ทำไม
ตัวใหญ่มาก
รอรออยู่ตรงนี้
มันสูงห้าสิบห้า
รอตรงนี้ป้าเช็คอินก่อน ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมเจริญธานีขอนแก่นนะครับ
ของเล่นก็มา
พาน้องข้าวมาเที่ยวได้อะไรบ้างน้องข้าวมาเที่ยวได้อะไรบ้าง
ของเล่นรวมร่างกัน
ได้ของเล่นได้ไดโนเสาร์กี่ตัว
แบบนี้
ห้าตัว
ใช่
เราจะเข้าไม้เดียวเลยนะครับ เข้าไปที่ไม้เดียวรู้เรื่องเลยนะครับหนึ่งหมื่นบาท
ป๊าป๊าลูกก็ขอดูของป๊าหน่อยได้ไหมอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าไปป้าเทรดหาเงินก่อนอย่าเพิ่งเพิ่งงอแง
อยากดู เขาดูแค่แป๊บเดียว
ไม่ใช่มันต้องเทรดหาเงินก่อนสักไม้หนึ่งนี่ถ้ามันได้ไม้นี้แล้วเราก็ป้าก็ให้เล่นแล้วนี่เอาป้าป้าเทรดไม้เดียวเอานี่นะครับ การเทรด
ต้องเทเลย
ง่าย ๆนะครับอยู่กับลูก นะครับ ลูกกำลัง งอแงอยากจะเล่นก็ยังเทรดได้นะเดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะครับ Thunder นะครับ มีลูกศรชี้ขึ้น
ถ้า
ลูกศรชี้ลงนะครับ
ถ้าเรา ถ้าเราก็กลับไปนะแบบว่าโดนตีตุดตาแน่
ไม่ ตีตัวป้าแล้วป้าเจ็บ
ก็ต้องตีสิแบบ
มีลูกศรชี้ลงนะครับ ที่แท่งเทียน จี ยู นะ เข้าไม่ทันนะดิ ไม่เป็นไรนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วราคาไม่ดี ราคาไม่ดีหมายความว่าเราเรากดได้ไม่ถูกจังหวะดิลูก จี เจ นะครับ
ป๊าป๊าก็ขอโทษก็ลืมไปนั่นก็ขอโทษ
ขอโทษกับป้าทำไมลูกไอ้ลูกกำลังลงไปสวยลูกไม่ต้องขอโทษกับป้านะครับ นี่คือการเทรดนะครับ โดยใช้ Thunder นะ มีลูกศรชี้ลงที่ จี เจ นะครับเดี๋ยวเวลาสิบห้าวินาทีนะครับ เฮ้ยทำไมดีอย่างนั้นนะลูก ลงมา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  เฮ้ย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  หกห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้โหวินนะครับ อือหือ สุดยอดลงก้าวตีทำไม โอ้ย นะครับวินไปแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหไม้นี้สวยนะครับ
อยากรู้โทรศัพท์ก็เลยตีมือป๊า
เนี่ยนะครับ มีลูกศรชี้ลงตีหัวปลาทำไม
อ้าวก็ป๊าบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีนะ โอ้โห ก็เลยตีอ่ะ
อ๋อเหรอ
กำลังผ่าน
อันนี้นะครับมีลูกศรชี้ลงที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับแล้วก็แท่งต่อไปนะครับมันก็ลงต่อนะครับนี่คือสัญญาณ
ป๊า
จาก Thunder นะครับ
ได้ยินไหมขอเล่นหน่อย
เพื่อนๆสนใจก็สามารถ
ขอเล่นหน่อย ทุกคนครับแค่นี้แหละบ๊ายบาย
<laughs> เอาโอเคโอเค
ผมก็อยากดูการ์ตูนแล้วอ่ะ
โอเคเพื่อนๆ ใครสนใจอยากจะได้ Thunder ไปใช้นะครับเพื่อนๆสามารถกด ลิงก์ใต้วิดีโอนี้หรือว่า เพื่อนๆสามารถ แอดไลน์นะครับหลังบ้านได้เลยแอดไลน์หลังบ้านนะครับตามข้อมูลที่ให้ไว้นี้นะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าฟรีนะครับ เราได้ ไม้เดียวเลย นะครับไม้เดียวจบก็พรุ่งนี้เดี๋ยวคอยติดตามนะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย
ต้องไปห่างไกลระยะห้าเมตรเลยเดียวเชียว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แล้วก็จะกินอะไร
ตอนไปแฟรี่ต้องซื้อของ ตอนไปแฟรี่อย่าลืมซื้อของเล่นให้น้องก้าวด้วยนะ
ได้ ข้าวต้มปลา เดี๋ยวป้าชิมก่อน ทริปนี้เป็นทริปเพื่อนน้องก้าวอยู่แล้ว เอาข้าวด้วยไหม
เอา
ข้าวกับเนี้ยป้าจะไปตักข้าวมานะ
โอเค
จะไปไหน เช็ค กำลังเช็คเอาท์ก่อนรถเราจอดอยู่นี่ น้องก้าวเนี่ยนะ